สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงคุยเรื่องดินกับกรมพัฒนาที่ดินกับดิฉันนันมนัสสุกรสูยานนท์นะคะซึ่งวันนี้ค่ะเรายังคงมีเรื่องราวที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ชมเช่นเคยนะคะซึ่งเราคงจะปฏิเสธไม่ได้ค่ะคุณผู้ชมว่าตอนนี้เทคโนโลยีมีส่วนสำคัญในการใช้ชีวิตของมนุษย์อย่างมากโดยเฉพาะโทรศัพท์มือถือนั่นเองค่ะเวลาที่เราต้องการข้อมูลข่าวสารอะไรเพียงแค่เราหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาเราก็สามารถได้รับข้อมูลข่าวสารที่ต้องการแล้วค่ะในทางกลับกันนะคะคุณผู้ชมถ้าหากว่าเราต้องการส่งข้อมูลข่าวสารไปยังกลุ่มเป้าหมายของเราแอปพลิเคชันในโทรศัพท์มือถือถือว่าเป็นตัวช่วยที่ดีอย่างยิ่งค่ะซึ่งแน่นอนนะคะว่าทางกรมพัฒนาที่ดินนะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งหน่วยงานค่ะที่ได้ใช้แอปพลิเคชันในโทรศัพท์มือถือมาใช้ในการส่งข้อมูลข่าวสารให้กับพี่น้องเกษตรกรซึ่งแอปพลิเคชันนี้มีชื่อว่าคลิปเด็ดหมอดินนั่นเองมีประโยชน์อย่างไรนะคะวันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านรองเบญจพรชาครานนท์ค่ะซึ่งเป็นรองอธิบดีกรมพัฒนาที่ดินมาพูดคุยกับเราในรายการวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะท่านรอง
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณเอ๋
อยากให้ท่านช่วยเล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่าที่มาของโมบายแอปพลิเคชันที่ชื่อว่าคลิปเด็ดหมอดินนั้นเกิดขึ้นมาได้อย่างไรคะ
ค่ะ สืบเนื่องจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะ ท่านให้ความสำคัญในเรื่องของการจัดรวบรวมความรู้ต่างๆของกรมนะคะ ซึ่งท่านก็ให้นโยบายมาว่าการที่จะแสดงรูปแบบในเรื่องของการให้ความรู้อะไรต่างๆเนี่ยนะ หรือว่ารวบรวมข่าวสารต่างๆเนี่ยควรจะทำในรูปแบบที่ง่ายและก็สะดวกใช้งานทันสมัย และตรงกับความต้องการของเกษตรกรหรือผู้คนต่างๆในปัจจุบันนี้นะคะ
ค่ะ
ท่านก็เลยมีนโยบายให้เราทำในเรื่องของคลิปนะคะ กรมพัฒนาที่ดินเราก็เลยใช้คำว่าคลิปเด็ดหมอดินนะคะ
ค่ะ
คำว่าหมอดินเนี่ยก็คือแสดงตัวตนของความเป็นกรมพัฒนาที่ดิน
ค่ะ
นะคะ
เพราะฉะนั้นก็เลยเป็นที่มาของคำว่าคลิปเด็ดหมอดินนั่นเองนะคะแล้ววัตถุประสงค์ของการมีแอปพลิเคชันนี้ขึ้นมาเนี่ยวัตถุประสงค์คือเพื่ออะไรคะ
ค่ะคลิปเด็ดหมอดินนะคะ เราแบ่งเป็นทั้งหมด 4 หมวดด้วยกันนะคะ หมวดที่1เนี่ยเป็นความรู้ด้านการพัฒนาที่ดิน กับผู้บริหาร
ค่ะ
นะคะ หมวดที่2เป็นเรื่องของเกษตรกรที่ประสบความสำเร็จนะคะ หมวดที่3เป็นการรวบรวมความรู้ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับกรมพัฒนาที่ดินนะคะ
ค่ะ
หมวดที่4ก็เป็นเรื่องของการค้นหาคลิปต่างๆที่เกี่ยวข้องกับกรมพัฒนาที่ดินเช่นเดียวกัน จะเห็นว่าทั้ง4หมวดเนี่ยผู้ที่จะได้ประโยชน์จากการใช้คลิปนี้เนี่ยก็คือตัวเกษตรกรเองนะคะ
ค่ะ
รวมทั้งเจ้าหน้าที่ต่างๆ สามารถที่จะเรียนรู้ซึ่งกันและกันว่าในประเทศไทยเนี่ยกรมพัฒนาที่ดินเนี่ยมีตัวอย่างของความสำเร็จ หรือตัวอย่างของเกษตรกรที่เก่งๆเนี่ยหรือองค์ความรู้ต่างๆเนี่ย เรื่องอะไรบ้างอยู่ที่ไหนบ้างนะคะสำหรับในเรื่องของคลิปผู้บริหาร
อืม
พัฒนาที่ดินเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ก็เป็นลักษณะของการสัมภาษณ์ผู้บริหารกรมพัฒนาที่ดิน
อืม
ว่าท่านเนี่ยมีแนวทางหรือนโยบายหรือมีความคิดเห็นอย่างไรในเรื่องของการพัฒนาในเรื่องต่างๆ
ค่ะ
ของกรมพัฒนาที่ดินนะคะเช่นในเรื่องของโครงการพระราชดำรินะคะในเรื่องของการบริหารจัดการตามนโยบายกระทรวงในเรื่องของเกษตรแปลงใหญ่หรือในเรื่องของ
ค่ะ
0882 นะคะซึ่งคลิปนี้นะคะเรารวบรวมไว้ทั้งหมดเกือบประมาณสัก 20 คลิปได้แล้วนะคะสำหรับในเรื่องเกษตรกรที่ประสบความสำเร็จเนี่ยหลักๆส่วนใหญ่ก็จะเป็นหมอดินของเราที่ท่านมีความสำเร็จในเรื่องของการดำเนินการตามแนวทางของกรมพัฒนาที่ดินยกตัวอย่างเช่นนะคะของหมอดินพัดพงศ์เนี่ยซึ่งท่านเป็นหมอดินจังหวัดกาญจนบุรีนะคะเดิมทีเนี่ยท่านทำการเกษตรเชิงเดี่ยวแล้วท่านมีปัญหามากในเรื่องของการใช้สารเคมีจำนวนมากต้นทุนสูงผลผลิตก็ไม่ได้มากหลังจากที่ท่านได้มาเป็นหมอดินอาสาแล้วเนี่ยท่านได้ก็นำแนวทางนวัตกรรมของกรมพัฒนาที่ดินมาใช้นะคะปัจจุบันเนี่ยท่านเนี่ยมีรายได้ปีหนึ่งร่วมล้าน
อืม ค่ะ อืม อืม
นะคะจากมะละกอนะคะมะละกอเนี่ยเป็นพืชเด็ดเลยที่ท่านทำและเป็นมะละกอที่ปลอดภัยจากสารเคมีนะคะอีกท่านหนึ่งก็คือหมอดินธนงศักดิ์จากจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะตรงนี้เป็นหมอดินที่ได้รับรางวัลเรื่องสาขาการอนุรักษ์ดินและน้ำนะคะตรงนี้เนี่ยหมอดินธนงศักดิ์มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการใช้หญ้าแฝกเพื่อการอนุรักษ์ดินและน้ำค่ะส่วนอีกคลิปหนึ่งก็คือเป็นคลิปความรู้เรื่องของกรมพัฒนาที่ดินต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการอนุรักษ์ดินและน้ำในเรื่องของการปรับปรุงบำรุงดินในเรื่องของการใช้วัสดุแก้ไขดินนะคะดินปัญหาต่างๆดินเปรี้ยวดินเค็มดินเสื่อมโทรมอะไรต่างๆตรงนี้เนี่ยเป็นคลิปความรู้ทั้งหมดที่เรารวบรวมมานะคะ
ค่ะ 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 อือหือ
ส่วนคลิปสุดท้ายเนี่ยสำคัญเลยคือว่าถ้าท่านรู้ประเด็นที่ท่านสนใจท่านใช้คลิปนี้เลยท่านก็จะค้นหาโดยพิมพ์ชื่อที่ท่านต้องการอย่างเช่นท่านต้องการที่จะรู้เรื่องของหญ้าแฝก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เกษตรกรประสบความสำเร็จหญ้าแฝกท่านคีย์เลยนะคะตรงนี้ก็จะขึ้นให้อย่างรวดเร็ว
ต้องบอกว่าครบองค์ความรู้จริงๆนะคะไม่ว่าจะเป็นการพูดคุยกับผู้บริหารเพื่อเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องเกษตรกรรวมไปถึงตัวอย่างของพี่น้องเกษตรกรที่ประสบความสำเร็จซึ่งถือว่าเป็นแรงบันดาลใจให้กับพี่น้องเกษตรกรอีกมากมายรวมไปถึงองค์ความรู้ต่างๆที่เป็นประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรอีกด้วยซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยนะคะค่อนข้างที่จะมีรายละเอียดลงลึกมากมายเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นรูปแบบที่นำเสนอในแอปพลิเคชันเป็นรูปแบบแบบไหนคะท่าน
ค่ะ ค่ะ ค่ะท่านสามารถที่จะดาวน์โหลดในระบบ Android ก็คือ Google Play นะคะสำหรับใน iOS เนี่ยเรายังอยู่ในระหว่างที่จะนำเข้าในระบบนี้นะคะเร็วๆนี้นะคะอีกช่องทางหนึ่งก็คือตรงนี้นะคะทางระบบของ
ค่ะ
Google Play เนี่ยท่านพิมพ์ในเรื่องของคลิปเด็ดหมอดินนะคะหรือกรมพัฒนาที่ดินนะคะก็จะเข้าสู่ในเรื่องของคลิปเด็ดหมอดินซึ่งท่านสามารถที่จะดึงมาใช้งานได้หรือท่านสามารถเข้าไปในเว็บไซต์ของกรมพัฒนาที่ดินนะคะตรงนี้เนี่ยวิธีการง่ายเลยนะคะก็เรามีในเรื่องของ
ค่ะ
ท่านสามารถที่จะสแกน QR code นะคะก็เข้าสู่ในระบบตรงนี้ได้นะคะค่ะ
ก็ถือว่าสะดวกรวดเร็วเหมาะกับพี่น้องเกษตรกรในยุคปัจจุบันที่เทคโนโลยีนั้นเข้ามามีส่วนในชีวิตประจำวันมากยิ่งขึ้นอีกด้วยและข้อดีอีกอย่างที่เอ๋มองเห็นนะคะในรูปแบบของแอปพลิเคชันนี้นะคะคุณผู้ชมก็คือเราไม่ต้องไปเสียเวลา
ค่ะ
search เพราะว่าในแอปพลิเคชันได้รวบรวมคลิปที่เป็นประโยชน์ต่อพี่น้องเกษตรกรเอาไว้เรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นเพียงแค่คุณมีแอปพลิเคชันเดียวคุณก็สามารถได้รับความรู้แบบครบวงจรเลยทีเดียวค่ะท่านคะแล้วประโยชน์จากการที่พี่น้องเกษตรกรมีแอปพลิเคชันนี้เอาไว้ในโทรศัพท์มือถือรวมไปถึงประชาชนทั่วไปที่มีแอปพลิเคชันนี้แล้วเข้าไปดูเนี่ยเขาจะได้รับประโยชน์อะไรบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ ง่ายๆเลยนะคะเนื่องจากว่าแอปพลิเคชันนี้เนี่ยอยู่บนโทรศัพท์มือถือนะคะ ก็เรื่องของความรวดเร็วทันทีเลยนะคะอยากทราบเรื่องอะไรที่เกี่ยวข้องกับกรมพัฒนาที่ดินในเรื่องของการ จัดการดินนะคะหรืออยากจะดูตัวอย่างของเกษตรกรที่ประสบความสำเร็จ เราสามารถที่จะเปิดดูได้ทันทีเลยนะคะซึ่งรูปแบบของคลิปเนี่ยแสดงในรูปแบบของ YouTube ก็คือท่านสามารถที่จะเห็นภาพเป็นภาพเคลื่อนไหวอ่านดูเข้าใจสามารถที่จะนำไปปฏิบัติตามได้ แล้วก็นำไปประยุกต์ได้ในพื้นที่ของตัวเอง
ก็สามารถเห็นภาพจริงในเรื่องของภาคปฏิบัติด้วยก็จะไม่ต้องสงสัยค่ะคุณผู้ชมเวลาเราอ่านจากข้อมูลในอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะคะบางทีเนี่ยอาจจะมีข้อสงสัย
นึกภาพไม่ออก
นึกภาพไม่ออกแต่พอเป็นคลิปเนี่ยนะคะคุณผู้ชมสามารถอธิบายได้อย่างชัดเจนเพราะฉะนั้นต้องบอกเลยว่าแอปพลิเคชันนั้นเหมาะกับพี่น้องเกษตรกรในยุคปัจจุบันจริงๆค่ะคุณผู้ชมท่านคะแล้วนอกจากแอปพลิเคชันคลิปเด็ดหมอดินยังมีแอปพลิเคชันอื่นที่เป็นประโยชน์ต่อพี่น้องเกษตรกรอีกไหมคะ
ค่ะ ค่ะอีกแอปพลิเคชันหนึ่งซึ่งเราได้เปิดตัวไปแล้วนะคะเราเรียกว่า
ค่ะ
LDD Soil Guide นะคะ LDD Soil Guide เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันที่สามารถที่จะดาวน์โหลดได้ทั้ง 2 ระบบในระบบ Android และระบบ iOS นะคะ แอปพลิเคชันตรงนี้เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันที่แสดงตำแหน่ง ที่อยู่ของเราได้เลยนะคะสามารถที่จะบอกพิกัดที่เรายืนได้เลย
ค่ะ
ถ้าเราจิ้มไปตรงพิกัดที่เรายืนอยู่นะคะตรงนี้เนี่ยเราก็จะทราบได้ว่าจุดที่เรายืนอยู่เนี่ยมีลักษณะดินเป็นดินอย่างไร
ค่ะ ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะเปิดเข้าไปลักษณะดินเป็นดินอย่างไร
ค่ะ
ก็จะบอกรายละเอียดของลักษณะดินในพื้นที่ตรงนั้นตั้งแต่ลักษณะทางกายภาพเนื้อดินเป็นอย่างไร
ค่ะ
การระบายน้ำดีหรือไม่ดีสมบัติทางเคมีเป็นอย่างไร
โอ
นอกจากนี้ก็ยังบอกแนะนำไปอีกว่าถ้าหากว่าจะใช้ประโยชน์ที่ดินบนผืนนี้นะคะที่ท่านยืนอยู่เนี่ยท่านจะบริหารจัดการดินได้อย่างไร
้
และก็บอกได้ด้วยว่าดินผืนนี้เนี่ยเหมาะที่จะปลูกพืชอะไรด้วย
และนี่นะคะก็คือแอปพลิเคชันที่พี่น้องเกษตรกรควรจะมีเอาไว้ติดโทรศัพท์มือถือของตนเองเลยและนี่ก็ยังเป็นอีกหนึ่งวิธีด้วยนะคะซึ่งทางกรมพัฒนาที่ดินทำขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรให้มีความสะดวกสบายและก็ได้รับความรู้ที่รวดเร็วมากยิ่งขึ้นค่ะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านรองเบญจพรชาครานนท์รองอธิบดีกรมพัฒนาที่ดินด้วยนะคะที่มาพูดคุยกับเอในรายการวันนี้ขอบพระคุณค่ะ คุณผู้ชมคะสำหรับแอปพลิเคชันคลิปเด็ดหมอดินนั้นต้องบอกว่าเป็นแอปพลิเคชันที่มีประโยชน์จริงๆค่ะซึ่งถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อถ่ายทอดเทคโนโลยีจากกรมพัฒนาที่ดินซึ่งข้อมูลเหล่านี้น่าเชื่อถืออย่างแน่นอนนะคะเพราะว่าได้จากผู้บริหารและนักวิชาการจากกรมพัฒนาที่ดินเลยเพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรรวมไปถึงประชาชนที่สนใจอยากจะศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมอย่าลืมนะคะดาวน์โหลดกันได้ค่ะสำหรับแอปพลิเคชันคลิปเด็ดหมอดินและนี่ก็คือเรื่องราวที่เอ๋นำมาฝากในช่วงคุยเรื่องดินกับกรมพัฒนาที่ดินนะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาของช่วงนี้เราสองคนต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ